ที่เขามีประสิทธิภาพในการซักผ้าแล้วก็ช่วยลดปัญหา ช่วยลดปัญหาในการซักผ้าอ่าช่วยลดปัญหาคราบขาวกลิ่นเหม็นอับอะไรพวกนี้ได้ ถ้าเราใช้ผงซักฟอกที่ไม่ได้ช่วยลดปัญหาในการ ซักผ้าตากผ้าในร่มก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้เปลี่ยนใหม่นะคะให้เพื่อนๆเปลี่ยนเอามาใช้ผงซักฟอกแบรนด์ชัวร์ได้เลยนะไม่ว่าจะเป็น เก้าพัน กรัมกล่องเขียวน้องใหม่กลิ่นใหม่ปริมาณใหม่หรือว่าอยากจะได้เป็น เจ็ดพัน กรัมนะคะ เจ็ดพัน กรัมก็มีแบบถังคู่ก็มีนะหรือว่าอยากจะได้เป็นถังเดี่ยวก็มีหรือว่าอยากจะได้เป็น เก้าพัน กรัมกล่องเขียวหรือได้อยากได้เป็น หนึ่งพันแปดร้อย กรัมนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย กรัมมีแบบห้ามีแบบสามถุงห้าถุงแล้วก็หกถุงนะถ้าใครใช้ผงซักฟอกอันเก่าแล้วไม่ตอบโจทย์ไม่ช่วยแก้ปัญหาในการซักผ้าให้เราอ่ะให้เปลี่ยนพี่เกลแนะนำให้เปลี่ยนมาใช้ผงซักฟอกแบรนด์ชัวร์ได้เลยค่ะเพราะว่าผงซักฟอกแบรนด์ชัวร์ของเรานะเป็นผงซักฟอกที่แก้ปัญหาในการซักผ้าแล้วก็ลดเวลาขั้นตอนในการซักผ้าของเรานะคะ